วันวานที่พ้นผ่าน กาลเวลาที่หมุนเปลี่ยน จากวันที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ถึงเวลาเวียนมาบรรจบครบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่คอยย้ำเตือนทุกเรื่องราว เป็นปีที่ส่งท้ายความทรงจำอันดี ชวนให้หวนคิดถึงทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา ประวัติครูผู้เกษียณลำดับที่หนึ่ง นางพานิช ปัญโญนันท์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรสาวของนายจู คงแก้ว และนางแก้ว คงแก้ว สมรสกับร้อยตำรวจโทวิชา ปัญโญนันท์ มีบุตรทายาทสองคน คือนายพีรวิทย์ ปัญโญนันท์ และนางสาวพิชญา ปัญโญนันท์ ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากมหาวิทยาลัยครูเชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา เนื่องด้วยรับราชการรับใช้แผ่นดิน รวมระยะเวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านแม่แพ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านป่าโป่ง อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยสิงห์ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลแม่สะเรียงบ้านโป่ง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน รางวัลเกียรติยศและผลงานตลอดอายุราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับรางวัลแกนนำการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ที่ได้นำเสนอผลงานดีเด่นระดับจังหวัด เพื่อเข้ารับรางวัลครูเกียรติยศ Teacher Award จากสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดกระบวนการเรียนการสอน บี บี แอล ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ ระดับปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลการคัดเลือกนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประถมวัย โครงการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัย อนุบาล หนึ่งถึงสาม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ข้อคิดการทำงานที่อยากฝากไว้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ยังปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เต็มใจ เต็มที่ และรับผิดชอบต่องานที่ทำอย่างเต็มความสามารถ
ครูสมควร คำเรือง ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สมรสกับครูวิรัตน์ คำเรือง ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนบ้านตาลเหนือ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จบจากโรงเรียนจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จบจากโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ และในระดับปริญญาตรี จบวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม อาจารย์หนึ่งระดับสี่ อาจารย์สองระดับห้า และอาจารย์สองระดับหก ณ โรงเรียนรัตนประทีปวิทยา ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ และครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนอนุบาลแม่สะเรียงบ้านโป่ง ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จนถึงเกษียณอายุราชการ รางวัลเกียรติยศในการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา คติพจน์ในการปฏิบัติงานคือ คิดดี พูดดี ทำดี สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับตัวของเรา ความรู้สึกและความประทับใจที่มีต่อวิชาชีพ ครูสมควรคำเรืองได้กล่าวไว้ว่า อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เพราะนอกจากจะเป็นผู้ให้วิชาความรู้แก่ลูกศิษย์แล้ว ยังต้องช่วยเหลือดูแล สร้างลูกศิษย์ให้เป็นคนดีอีกด้วย เป็นอาชีพที่หนัก เพราะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบสังคมมาก แต่ก็เป็นอาชีพที่ข้าพเจ้าเองภูมิใจ เวลาที่เราได้สอนเด็กให้มีความรู้เพิ่มขึ้น ช่วยเหลือในบางอย่างที่พอช่วยได้ ประทับใจเวลาเห็นเด็กที่เราสอนจบไปแล้ว ขึ้นชั้นอื่นไป ก็ยังกลับมาหาเรา มาปรึกษาบ้าง มาพูดคุยเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง เรียกว่ายังไม่ลืมคุณครู ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ครูสมควรคำเรืองได้ทุ่มเทและอุทิศตนเพื่อสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี ทั้งยังเป็นที่พึ่งให้ความช่วยเหลือศิษย์ ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นคุณครูผู้ให้เสมอมา
อรุณรุ่งมุ่งบริการสถานศึกษา ตั้งใจมาเตรียมห้องเรียนไว้เขียนอ่าน ทุกพื้นที่สะอาดตาพาชื่นบาน มุ่งทำงานด้วยหัวใจใฝ่บริการ ปรับบริบทให้เหมาะสมความร่มรื่น แม้ค่ำคืนเฝ้าเวรยามตามหน้าที่ นโยบายขานรับปรับวิธี เป็นช่างสีช่างไฟได้ทุกงาน อุปสรรคมากล้นอดทนสู้ ต้องเรียนรู้ก้าวไปให้พ้นผ่าน แก้สารพันปัญหานานับประการ ทุกๆท่านมีคุณค่าน่าชื่นชม ขออำนาจแห่งไตรรัตน์ป้องปัดทุกข์ ดลความสุขจากความดีที่สั่งสม ให้ลุงสุขสดใสใจรื่นรมย์ สุขอุดมสมใจคิดนิจนิรันดร์ ผู้เกษียณลำดับที่สาม นายอภิชิต วงศ์คีรี นักการภารโรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าสี่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สมรสกับนางบุษบาวงศ์คีรี มีบุตรชายร่วมกันสามคน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลแม่ลาน้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณศิก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านขุนแม่ลา อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ย้ายมาดำรงตำแหน่งช่างไม้สี่ โรงเรียนอนุบาลแม่สะเรียงบ้านโป่ง จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม ยี่สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าภูมิใจที่ได้ทำงานราชการ งานโรงเรียน เพื่อชุมชนและเยาวชน ข้าพเจ้ามีความผูกพันกับโรงเรียนอนุบาลแม่สะเรียงบ้านโป่งแห่งนี้มาเป็นระยะเวลานาน เพราะได้มีส่วนในการสร้างสิ่งต่างๆมากมาย มีส่วนในการพัฒนาโรงเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้โรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่นอย่างทุกวันนี้ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังมีความผูกพันกับบุคลากรภายในโรงเรียนทุกคน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสี